เพื่อนเจที่เขาจบมาเหมือนแบบต้องทำงานเป็นวัยรุ่นที่ทำทำงานกันแล้วเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าเขายังอยากที่จะฝึกภาษาอังกฤษอยู่แต่เขาก็มีความรู้สึกอายเหมือนกลัวอายอย่างเงี้ยฮะไปหลายคนเนี่ยครับผม
ก็มีหลายคนนะที่เขาอายและกลัวแล้วเขาก็ทำมันอยู่ดีเขาก็ฝึกมันอยู่ดีแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าคนเราทำไปร้อยกว่าครั้งแล้วมันก็เลิกอายแล้วล่ะ
<laughs>
การทำซ้ำอ่ะ อายยังไงก็แล้วแต่มันก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วล่ะ ก็ออกไปทำให้ครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วกัน
อ่าวิปุ๋ยดีจังเลยอ่ะผมว่าผม
จ้า
<laughs> เฮ้ยอันนี้พูดดีมากเลยถ้าอายนี่ยังไงแบบสิบปีก็อายอยู่ดีเลย
ค่ะมันก็ยังอายอยู่ดีแหละแต่ถ้าเราลองออกไปลุยเนี่ยนะสามสี่ครั้งให้มันหน้าร้อนวูบวาบเนี่ยหกเจ็ดแปดมันก็นิ่งแล้วล่ะ คนเราทำอะไรซ้ำๆแล้วไม่อายแล้วล่ะ
อ่าน่ารักมาก โอ้ยปุ๋ยดีมากเลย
มันอายเพราะเป็นครั้งแรกๆถ้าทำให้มันชินชินเมื่อไหร่ก็เลิกอาย
อืม โอ้ ไม่ดีครับดีดีครับ จำไว้นะเพื่อนๆอายเมื่อไหร่ก็ <laughs> ไปลองสลอยอีกครั้ง <laughs> ได้ครับ
ออกไป แต่ก็ให้มันหน้าร้อนวูบวาบให้ฟีลว่ามันอายกันอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็ลองใหม่ ไม่ตายหรอก
ไม่ตาย
อืม